ว่า ครับ ทั้งขวัญเจ้าผู้เป็นผัว ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาเชยชมคู่แก้วมาฮอดแล้ว ถาดดอกกุ้มกุ้มบานจุกจี ผูกแม่ผูกแขนนะแม่เอ้ย ดอกขัดเกลา ถาดดอกเป่าขวางตา เกศางามตั้งในเทียมเท่าไม้วัน
คือพิธีสู่ขวัญบ่าวสาวครับ มื้อนี้เป็นมื้อมงคลของทางบ้านนาเตียง สร้างแป้นครับ เกี่ยวดองกัน พ่อพราหมณ์ก็กำลังทำพิธีครับพี่น้อง
มาอยู่ค่ายไชยายามคนมาหาหนาว แอนแห่บาคานในวันวานชมชื่น แห่เท้าขึ้น
ชีวิตของชาวบ้าน
หัวหางกุดนาค เหลาเหล็กหลาก
นาเตียง บ้านนาเตียงเฮาครับ
ที่นั่งให้สมควร บ่ละบวนตกแต่ง แผงให้ลงมาเป็นคู่นำลูกแก้วพ่อแม่เจ้า ผูกแล้วให้เป็นคู่เทียมสองมาขุนปองเป็นลูกพ่อลูกแม่ผูกไว้เป็นเฮือนสองบุญเมืองลูกหลา หากเกิงหน้าเสมอกัน บัดนี้ข้อยจักเชิญเอาขวัญสองสีให้เข้ามาเทียมไทยละไมเนื้อ ผิวบางสมนางงามอยู่ท่า เย็นฟากฟ้าตกแต่งขุนแผงให้เจ้ามาเสียแผง เนื้อแพงถึงเขาห้อยควบเขา ท่านยิ่งเทระคาให้เจ้ามีบุตตา ยิ่งใสอย่าหน่อย ค่อยส่องใสให้เจ้ามี พ่อแสนของน้ำแดนให้เจ้ามีทุกสิ่ง สร้างมามิ่งอ่านคำพญาธรรมขนองฤทธิ์ เดชกาลือซาตามตำราว่าไว้ เย็นท่านไทยถวายพรเป็นคำสอนสังโลกโลกขันแก้วหาเผาขวัญคือดังสาวสวรรค์ลงมาตั้งแต่งอินทาวแมงไกสอน ดอกไม้ซ้อนแจ่มเก่าบัดนี้ ไปจักเชิญขวัญเจ้าพร้อมพำทั้งสอง มาเยอะกว่าเนื้อ ถึงเมื่อตาวันค่ำลงรับป่าแสง ถึงเมื่อตาวันแดงลงรับป่าไม้ คิดว่าเราเจ้า ให้ขวัญนางนาไทยมาเทียมเท้า เจ้าอย่านานเยอะ ขวัญบาคานมาเทียมนาง เจ้าอย่าสา แม่เจ้าหากแต่งห้องขาคอยหา มีทั้งผ้ากาสาแพรลายซ้อนเสื่อ รัศมีเฮืองเหือปักแซวไหมแดง ขวัญจอมแพงให้เข้ามาเทียมคู่ ขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าแดนไกล ขวัญเจ้ายังอาลัยคิดถึงสู่เก่า ขอให้มามื้อนี้วันนี้ มาเยือขวัญเอ้ย ให้มาทาดเกศเกล้าทาดดอกบัวละพัน ให้เจ้ามาทาจันทน์แม่เจ้าแต่งไว้ ให้มาทาดดอกไม้ของเกศสวยรวย มวยบัวยาวประสงค์ใส่ซองฝูงหมู่พี่น้อง ของหานางธิดาบ้านเหนือเพิ่นมาคอยเบิ่งหน้า เพิ่นสาเจ้าบุญกว้างสู่ภาย ให้เจ้ามาเสวยง่าย พาขวัญแต่งใหม่ ให้ได้ป้อนข้าวไข่ขวัญเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบราณว่าไว้ หมอบอกให้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อดี ข้อยจักเอาสองสี นอนหมอนซ้อนเสื่อ ให้เจ้าได้สืบเชื้อพ่อแม่แทนเฮือน ถึงปีเดือนฝนตกห้วย ฟ้าฮ้องฮำ ถึงวัน 7 ค่ำ 8 ค่ำ ให้เจ้าอยู่จำศีล ถึงวัน 14 15 ค่ำ ให้เจ้ายินดีตักบาตร อย่าได้ขาดทางศีล เตสยาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญคิ้วให้เจ้ามาอยู่คิ้วลีลาลีลา ขวัญตาให้เจ้ามาอยู่ตานี่แย้ม
คือว่าสู่ขวัญครับ
ขวัญ
ขวัญบ่าวสาวมื้อนี้
ขวัญคาง ขวัญเอวบาง
เบิ่งนำกันไปยาวๆ ครับผม
ให้เจ้ามานั่งล้อม พร้อมอยู่พาขวัญ มาเยอะขวัญเอ้ย มื้อนี้แม่นมื้อดี วันนี้แม่นวันเฮา ผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมื้อนี้ วันนี้ถอยทาไทยแทนเฮือน ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินพันก็ว่าแม่นมื้อนี้ วันนี้นอนฝันได้เงินหมื่นก็ว่าแม่นมื้อนี้ วันนี้นอนตื่นได้เงินแสนก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ แขนเท้ากายแขนนาง แขนเท้ากายแขนนางให้แน่ ให้เจ้าทั้งสองมีความสุขสบาย ความพร้อมให้มีความอ่อนน้อมตั้งต่อชมเชย เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้าง อย่าได้ไปกล่าวอ้างสรรพสิ่ง สันใดให้มีใจเลื่อมใสต่อนางแก่นไทย ได้ไก่ให้เจ้าว่าโซ่ ได้หมาให้เจ้าว่าเส ได้ควายให้เจ้าว่าเฮือ เจ้าอย่าเพ้อ เตะกะเตียวซุยซ้ายต่อหน้าเจ้าโคตร เจ้าอย่าไปปากโพด ความนั้นแม่นบ่ดี เจ้าอย่าตีหมูซา เจ้าอย่าตีหมาเสียด เอาออกก็ได้ลูกหลาน แม่นสิเกียดลืมล้นให้อดเนียน จงค่อยเพียรกันเยอะ ธรรมดาเป็นเขย ให้เจ้าทำใจกว้าง อย่าได้ไปกล่าวอ้างสรรพสิ่งแนวใด ให้มีใจเลื่อมใสต่อนางคานไทย บัดนี้ฝ่ายลูกสะใภ้ให้เจ้าฮักพ่อผัวแม่ผัว เจ้าอย่าไปนัวนัว เว้าขวัญผัวซึ่งสู่เจ้าผู้ฮู้ นักปราชญ์ฟังธรรมถึงเดือนดำ เจ้าอย่าไปเที่ยวเล่นยามกลางคืน เจ้าอย่าได้เที่ยวท่อง ให้มีหมู่มีพี่และน้องเป็นเพื่อน จั่งค่อยไป เจ้าอย่าได้ลืมถิ่ม เฮือนซานกะนิ่งหำ เฮือนหลังต่ำแม่นเฮือนดา ใส่คาสูงหลังใหญ่ กะทอดใส่ปานลมหลังกลมแม่นเฮือนพ่อ เขยสันต่อหลังสูง เฮือนลุงและเฮือนป้า หลังหน้ากว้างดังใส่แขนนาง ลายรองผมรูปนาคแผ่นพื้นหาบ มุงกระเบื้องดินขอ มีหอเย็นหลังสูงพร้อมภาคห้องวาด แขนหิ้งอาสนัย ให้ในเฮือนเป็นห้องน้ำบ่อแก้ว หลังนั้นพ่อแม่มอบแล้ว ให้แก่ลูกทั้งสอง ให้เจ้ามาบุญกอง กินทานยาให้ ให้เจ้าได้หยาดน้ำนานยิ่งเทราคา ได้กินซี้นเจ้าอย่าเหน็บยามคา ได้กินปลาเจ้าอย่าเหน็บยามหญ้า เพิ่นตาเจ้าบุญกว้างสู่พาย มีลูกชาย ให้ได้ผู้ประเสริฐ ให้เจ้าได้ลูกเกิด ความอุทธรณ์ให้ได้ฟังคำสอน ตายายพ่อแม่ ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศา ตาเบี่ยงซ้ายเจ้าอย่าเหลียวหาซ้าย ตาเบี่ยงขวาเจ้ามีผัวเจ้าอย่าแลหาสู่ ถึงยามแลงให้เจ้าแต่งพาข้าว ถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งพางาย อย่าได้นอนหลับหลายตื่นสวยผิดฮีต เจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า คันมีเหล้าไหน้อยก็ให้เจ้าแจกไผ มันมีเหล้าไหใหญ่ก็ให้เจ้าแก่ขุน มื้อมงคลของเจ้านางแก้ว หมอบอกแล้วซ้ำมาตื่มอวยพร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลกในมื้อนี้ วันนี้เจ้าทั้งสองก็หากมีโชคแล้ว พากันคอยเพียรเอา มาเยอะกว่าเด้อ ขวัญผัวให้เจ้ามาชมเมียนี่นำ เถิงยามค่ำพากันเข้าบ่อนนอน หัวเฮียงหมอนให้พวกเจ้าฮักหอให้พากัน ตั้งต่อกระทำแต่ความดี ความสุขมีเพียงพอบ่น้อย แลงค่ำคอยให้เจ้าทั้งสอง มีความสุขสำบายดีกว่าข้าเถิด วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
สาธุ
นี่คือ
จบแล้ว
ขวัญบ่าวสาวครับ พ่อพราหมณ์กำลังได้อวยพรอีก ผูกแขนลูกหลานอีกครับ นี่คือพิธี
พิธีสูตรพราหมณ์เพิ่นก็เสร็จสิ้นลงแล้ว เด้อพี่น้อง
เอาใส่อีกหลายๆ นะ
เตรียมผูกแขนเด้อบัดนี้เด้อ
หลายๆ เอาลงหลายๆ เอาลงหลายๆ กินน้ำ หลายหลาย ซิมน้ำ บ่ ซิมน้ำ ซิมน้ำ
พี่น้องทั้งญาติฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็มาเด้อ เตรียมผูกแขน
ยังมีนายพรานคนหนึ่งแบกหน้าไม้กับแหล่งปืน ไปยืนอยู่ละแวกป่าไม้แห่งหนึ่ง จึงแลเหลียวไปมา เห็นไม้ขามป้อมสามง่าโกนกลาง เคิ่งกลางนั้นเป็นน้ำสร้างผีแปง ในเวียงนั้น นายพรานจึงไปแสวงดูทุกแลงเช้า เอโก สกุโน ยังมีนกแขกเต้า คาบฮวงข้าวบินมาจับสาขายืนอยู่ พร้อมทั้งหมู่เลี้ยงนั้น บางพ่องสับตอดกันกวนญาติ บางพ่องอ้าปากคาบกวนกิน บางพ่องบินขึ้นไปเทิงสนแสวกินอิ่มแล้ว จึงเกียกตกลงก็มี นายพรานจึงได้เห็นเป็นประหลาดแล้วจึงวางหน้าไม้กับแหล่งปืน แล้วจึงปีนขึ้นไปดูให้มันเห็นแจ้งแจบ เห็นตั้งแต่ข้าวกับแกลบปนฮำ นายพรานจึงซิมดูบ่ได้ซ้า น้ำอันนี้ตกลงมาจากฟ้า สังมาหวานแซ่บซ้อยกินหน่อย หากเมาหลายเมาบ่ตายแต่พอซื่น พี่ว่าน้ำอันอื่นคือสิตายแล้วนา นายพรานจั่งมาเนมานาลงมาปิดเอาใบไม้ แล้วมาหยิบเป็นตาวากตาแวก ตาวากตาแวก แล้วจึงปีนขึ้นไปตักใส่กระบอกถอกใส่เหล่งปืน แล้วจึงคืนเมือเมืองถวายราชเจ้าองค์อาชญาสิทธิ์ ในเมืองนั้นมีบัณฑิตและนักปราชญ์ผู้ฉลาดจั่งมาพิจารณาดู ว่าน้ำอันนี้คือน้ำสุราเมรัย คนไกตักใส่กระบอกแล้วไปถอกใส่แอ่ง จึงแบ่งให้ผู้ข้าพาย พายไปก้ำหนแห่งอีสาน ขอให้เจ้ามีบริวารมากมายหลายล้น ให้มีเงินคำแก้วปูปลาอย่าอึดอยาก ความทุกข์ยากอย่าได้พ้อ ขอให้เจ้าอยู่สบาย พายไปก้ำบูรพาตะเวนออก ขอให้เจ้าเหมือนดังพระมโหสถ มีใจอดใจเพียรดังพระเตมี พายไปก้ำอัคเนย์ ขอให้เจ้ามีเคหาหลังใหญ่กว้าง อยู่สืบสร้างพร้อมหมู่นารี ให้เจ้าได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มั่งมีเงินล้าน พายไปทักษิณก้ำราชสีห์หนแห่ง ถืกผู้เฒ่าๆ แก่ๆ ก็ให้กลายเป็นหนุ่มเป็นสาว ถืกผู้ใดหัวหงอกหัวขาวก็ให้ดำดี ที่ปอดขอให้ได้เป็นยอดเจ้าคนนายคน พายไปก้ำมนต์เสือโคร่ง ขอให้เจ้าปลอดโปร่งอย่าไข้อย่าหนาว ให้เจ้าได้เมียผู้สาว คือตาพราหมณ์เฒ่าให้มีฤทธิ์เดชกล้า ให้มีคนเอ็นดูคู่แลงคู่เช้า ยามเมื่อเจ้าเขาอ่อนใจลง ให้มีผู้ปากต้านจาต่อเอ็นดู ทั้งหูตากะอย่าฟางอย่าหนวก มีหมู่มีพวก มิตรแท้คนดี ให้เจ้านอนหลับฝันดี ถืกหวยถืกเลข พายไปก้ำพยัคฆ์แก่หนู ขอให้ฝูงศัตรูหนีไกลห้อยโยชน์ ขอให้พ้นจากโทษทุกขาเวทนา ให้เจ้าได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ ให้เงินคำไหลเข้ามาสู่มื้อละแสนสองแสน พายไปก้ำหนแห่งอุดรแจช้าง ให้เจ้าอยู่สืบสร้างเมืองใหญ่พอแสน ของกับแน่นพร่ำพร้อมน้อมขวัญเจ้าเข้ามาโฮม อุอามุมะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
สาธุ ครับ พิธีผูกแขนบ่าวสาว
เอาคนละจิบเด้อ
นายพ่อพราหมณ์
อย่าเอาคนละอึก คนละจิบ
<laughs> คนละจิบเหรอคุณมา อ้าว ประมาณนี้ครับ